คาบแลงกิ๋นข้าวกับหยังเจ้า
พะโล้หมู
พะโล้หมูใส่ไข่อันนี้หยัง
แคบไข
แคบขาย
อ่องปู
อ่องปู
ผักดอง
ผักกาดดอง
หนังปอง
แล้วก็หนังปองเหมาะเลยเนาะ
เนาะ
กินกับข้าวนึ่งเหมือนเดิม
แม่น
ข้าวนึ่งข้าวนึ่งเหมือนเดิมเหมาะก่อเหมือนข้าวเหมือนนั้นขาหมูกะวันนี้ป้อแปลกอะเหมือนเนาะมันตุนขาหมูอะเนาะ
มันคือขาหมู
เหมือนต้มเนาะต้มขาหมู
แม่น
หนังปองเหรอหนังปองเหมาะลำ
ลอง
โอ้แคบไข่เหนียว <laughs> โอ้เหมาะ
เหมาะเหนียวด้วย
เหนียว <laughs>
เหมาะ
อ่องปูแล้วใช่ไหมตามบ่อ่องปูสองอันนี้ห้าห้าสิบกะ
อืม
แพ็คสองห้าบาทอืมโอ้โทลำ
สองแพ็ค อืมเหมาะ
อ่องเหมาะเนาะเจริญอาหารของเปิ้ลมีอย่างก็เนี่ยที่เปิ้ลถามแม่กาแม่กาบอกว่าชื่อว่าอย่างก็
คั่วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ถั่วพูอุ่นแล้วก็เรียกแถมอย่างว่าข้าวฟืนอุ่นอืมใส่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเปิ้ลบอกว่าถ้าเป็นข้าวฟืนอยู่ทำมาจากแป้งแต่อันนี้ทำมาจากถั่วที่น้ำเหนียวๆมันอะมันเป็นสีเขียวๆเหลืองๆเนาะแล้วก็ราดไปในเส้นแล้วก็ปรุงมาให้แล้วเหมาะขนาดทุกคนเป็นของกินไทยใหญ่ต้องชอบกินยำขนมเส้นก็ลำอันนี้ก็ลำอืมก็จะใส่พริกใส่ถั่วใส่หอมป้อมเหมาะแล้วก็อันเราลืมซื้อนั้นมาเนาะผักดองเนาะ
อืม อืม
อืมเตือนหน้าเขาต้องซื้อผักดองมาตัวเองแต่วันนี้เรากินผักโรซ่าไปก่อนอืมอร่อยใครเคยกินพ้องทุกคนข้าวฟืนอุ่นดีกว่าอืมอย่างก็ถั่วพูอุ่น แอมหลายอย่างเนาะที่มันชอบกินเนาะขนมเส้นยำขนมเส้นแล้วก็แอมทอดเองก็ของไทยใหญ่อะล้ำ
ทอดเต้าหู้
อืมเหมาะเขามีอันนี้ตัวอย่างก็นี่ไม่ท้องไว้อย่างก็เนี่ย
อ่องปู
อ่องปูอืมเหมาะของกินเมืองลำๆของเฮาอันนี้ตัวกินเหนียวๆนะ
แม่น
ไม่กินดีกว่าแต่อย่ามันเหนียวโอ้เหนียวเหมือนกันเฮ้ยอืมลำแต่อันนี้ลำอืมอืม